สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคนครับผม มาพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรพาพี่น้องจัดเต็ม จัดชุดใหญ่อีกแล้วพี่น้อง หลังจากว่าได้กินมาหลายเดือนหลายปีส้มงัวพี่น้องส้มงัวเต็มไปเลย10-20 ห่อสาวมลจัดให้สาวมลว่าจะมากินมันบ่ว่าซั่นว่าเพิ่นไปตลาดเพิ่นจัดมาให้เลยบ่าวเพชรก็เป้ามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง กับข้างเคียงเอาพอดีสาวมลเพิ่นกินนั่นเอียงข้าวปุ้นเพิ่นพอดีมันย่างผักสารพัดอย่างว่าเป็นเอามาใส่กัน เพิ่มบักพริกกระเทียมเข้ามาพี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งกันเลยห่อแรกเบิ่งกันนะ สดๆกันเลยทีเดียว พี่น้องผู้ใดบ่กินดิบกะขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม เอาไปปิ้งไปทอดเอาไปคั่วกินเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับบ่าวเพชรกะนี่ครับพี่น้อง โอ้ยตอนงามๆเลยแต่บ่าวเพชรไทยกล้องหน้าสีมันอาจสิว่า สวยปานใดเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขอโทษได้บางลีลาอาจจะกินหมูม่ามนะเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันเลยครับผม ข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆมาพี่น้อง จัดไปเลยครับผม เฮ้ยทำไมล่ะจ๊ะ <laughs> น้องม่วนมันมามองหน้า กินน้ำไข่บ่ ยอด ผักอันนี้เอามาเส
มาเฮ็ดกัน
ริมความงามด้วยพี่น้อง
ดอกมาเฮ็ดกันดอก แซ่บบ่สมหรือยัง
แซ่บครับ
สมเราไป
กำลัง
สมเขาเห็ดเมื่อคืนนี่
ลูกคอยไปไหนเอามาออกกล้องก่อนเนี่ยเพียง
นั่งบอกว่านั่งทำธุรกิจอยู่
น่า ให้พี่น้องเห็นหน้าในลูก เด้อพี่น้อง เจ้าพักยังเก็บไปกินหมดครับ เขาติดมืออุ่นเขาเย็นได้พี่น้องเขาด้วย เพิ่นก็เฮ็ดฝีมือกันเด้อ กระเทียมก็ได้กระเทียมหัวใหญ่พี่น้อง เทียมหัวน้อยครับมันบ่ได้ซื้อมาไว้ มันมากินกระเทียมหัวใหญ่ หัวใหญ่เลย ต้องเอาเปลือกมันออกไม่ได้เปลือกก็แข็ง กัดหลวด จะหน่อยก่อน กันว่ามีอันนี้กับพวกขัก กระเทียมนี่ก็เผ็ด ครับ อุ่นข้าวเย็นใช่ไหม อันนี้ผักเสริมเลยพี่น้อง กินได้หมดเป็นผัก คนบ้านเขาเห็ดมันเลยแซ่บ คนบ้านเขาเห็ดเองนะ ปลาทั่ว คำเดียวเรื่องพี่น้อง ผู้ใดถือใจกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจอีสานโนนสารนะเด้อครับขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> เอาพี่น้องห่อที่สองมาเนี่ย โอ้สลออะไรพี่น้องเผ็ดได้แบบ ขึ้นหัวเลย อันส้มหมูบ่เผ็ดส่วนมากปิ้งติดทอด ส้มหมูดิบครับ ผักเสริมเลยพี่น้อง กินกับลาบก็แซ่บกับต้มก็แซ่บ
แม่เปิดให้มานะ เอามา นับสองนับสามนับสี่นับห้า
เอาหนึ่งซอยใหม่เนี่ยพี่น้อง
บ่น่าเฮ็ดกันดอกบ่น่าเฮ็ดกันดอกบ่น่าหลอกว่าฮักกันคือเก่า
เครื่องเพชรเครื่องฮ้อน วัน ขออนุญาต
แม่นอ้ายฮักเขา
จกเข่าฮ้อนๆมาใส่ปลากวางไว้ก่อนเลยพี่น้องมันเข่าฮ้อน
ก็บ่ได้ว่าก็ให้อ้ายปานนี้
เพื่อมันจะได้เย็น ฮ้อนๆน่ะมันกินครับมันบักพริกบัดเนี่ย อ๋อครับเอาลองแม่ๆกำลังมวน
เอาให้ร้องเพลงให้ฟัง
ลองรวดกำลังมวน
ฮือ ฮือฮือ ฮือ ฮือ ฮือ
<laughs>
เพชรคือจังหัวใจลีลา เอาฟังเพลงนี้ก็ได้
สาวมนร้องเพลง อันคำเขาไอ้ตกหลุดมือเลย ม่วนแห้ง
เดี๋ยวจะร้องให้ฟังเด้อ
ไปร้องคาราโอเกะกับมันลูกมัน
นี่แม่จะร้องให้ฟัง แม่จะร้องให้ฟัง โอเค คนคนนี้ คนที่ผิดหวัง ถูกหลอกหักหลัง จากคนไว้ใจ ถูกคนสองคน เขาลุมสุมไฟ
มสาม
ถามหน่อยได้ไหม ทำไมใจร้ายเหลือเกิน
ฟังเพลงไปพร้อมแล้วพี่น้อง
ก็ใครไม่รู้ แอบชูแฟนฉัน เข้ามาพัวพัน ไม่ได้รักชา แฟนฉันร่วมมือ
มือนั่งกินสมวะเนี่ย
ให้เขาล่วงเกิน ฉันหมดแรงเดิน จำยอมต้องนอนจำนน
เจ้าเห็นแบบนี้
สองรุมหนึ่ง ฉันยอมตกตึงแล้วโยนบ่อบึงที่มันมืดมน โอ้ ใจคน
ขาดไป
สีดำดังโคลนนี่หรือคือคน
กินเราปากเหม็นได้แซ่บ
ที่บอกว่ารักฉันหนักหนา ถ้าหมดรักฉัน อย่าหันอย่ามอง ออกไปทั้งสอง ไม่ต้องล่ำลา ยิ่งไม่เห็นใจ
เผ็ดแซ่บ
ยิ่งร้ายมากกว่า
วางกระแรงก็กินไปรอบหนึ่งเลย
เหมือนกินยาชา
ช่วง 4 โมงแรงเลยแหละ
เวลาถูกสองคน ลุม
วันนี้น้องมุ่นไปตลาดช่วง5 โมงแรง6 โมงแรงซื้อมาบัด มาเห็นก็อยากกินอีก แต่แม่ไม่ได้กินกับวังกะแรงเนี่ยมันทำมาหาหัว ลองลองลอง โอ้โห ขึ้นหัวเลย
นา
เอาพี่น้อง
นีนานีนานีนา มีความปัญญา
ครับคลิปนี้กีฬาพี่ลาน้องไปน้ำครับสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นสามห่อเพชร
นานีนานีนานีนานา
มันลื่นอะไรกันเลย
ถ้าทำไม่ชอบต้องรับผิดชอบด้วยนะ
คำสุดท้ายพี่น้อง
มีเพื่อนเป็นแสนแต่แฟนสูงไม่ใช่วัยรุ่นเขา เป็นความ เขา ต้องการ ใจนะ
ของเขามันซื้อมาอีกแล้วหาเรื่อง ของเขาหน่อย
ไม่เคย
เอาพอไม่คลิปหน้า
มาเอาใจสักคนก็ไม่ได้
ขอตรวจในบาง ลีลาคือน้องมากว่า <laughs> ขอบคุณทุกบามในขอตรวจเด้อพี่น้องสวัสดีครับ